เสียสตังค์อะไร ท่านจึงให้สวดมนต์นะ เองนึกขึ้นเมื่อไหร่ก็สวดเมื่อนั้นสวดเมื่อไหร่เองก็ห่างจากความรู้สึกทางโลกเมื่อนั้นไง ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานห่างจากความโกรธความโลภความห่างหมดเลย <laughs> ใช่ไหมจุเออ แต่เองไม่ยอมห่าง แต่มาห่างมันมั่งดิวันหนึ่งอ่ะ ก็อยู่กับบทสวดเนี่ยสวดบทไหนก็ได้เหมือนกันเนี่ย แต่นะ เหมือนกันสวดหมด ให้มันเบา ถ้าเองเบาแล้วเนี่ย ความรู้สึกคือความหมายของบทสวดคือพลังงาน เหมือนเพลงเนี่ยท่านบอก เพลงเนี่ย เพลงในประเทศไทยจะเพลงโศกเพลงเศร้าเพลงสนุกเฮฮาเนี่ยเองฟังเองก็มีความรู้สึกแล้ว มีแล้วมีความรู้สึกแล้วมีสนุกมีเศร้ามีอะไรมีความรู้สึกละแต่ถ้าเองสวดมนต์นะ นะโมพุทธายะเองมีความรู้สึกไหม ไม่มีเพราะเหตุไรเพราะไม่ชินไง เพราะไม่ชินไง แต่ละภพแต่ละชาตินะบางคนว่าพระสวดมนต์ไม่กี่ครั้งตลอดชีวิต ตายกำหนดก็ไม่ได้อีก <laughs> โลกนี้ไม่ใช่ของใครพระพุทธเจ้ามาจากมนุษย์เรานี่แหละ ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกมันอยู่ในโลกนี้ทิ้งในโลกนี้แหละ ทั้งดีหรือไม่ดีท่านเรียกว่ากรรม นะนะเป็นกรรม มันต้อง ศึกษาให้เข้าใจ ศึกษาให้ ความเชื่อให้มีความเชื่อ เชื่อตามสภาพความเป็นจริงนะไม่ใช่โดนเขาหลอกมาไม่ใช่นะ เชื่อตามความเป็นจริงนะ ว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ตำแหน่งในโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ไม่ต้องไปด่าใครมันตายหมดแหละ <laughs> ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปว่าใคร ไม่ต้องอันตรายกับใครเลย ตายเกลี้ยงฮะเห็นว่าตายเกิดหมดเลย ท่านถึงให้ฝากความดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณในการเวียนว่ายตายเกิด เขาต้องการช่วยเหลือเกื้อกูลในการเกิดการตายในอนาคต ถ้าเกิดคนเดียวไม่ได้หรอกฮะ หลวงพ่อท่านจึงให้สวดมนต์แล้วสวดทุกครั้งอ่ะอย่างน้อยๆเองก็มีเพื่อนเป็นผี ท่านสอนหลวงตา ดีมากเลย จำไว้ ทุกครั้ง นึกถึงท่านจำบทนี้ทุกครั้งเลยท่านบอกเองสร้างบารมีกับมนุษย์เนี่ยยากท่านบอก มนุษย์เนี่ย ถ้าเองมาหลอกให้มันสวดมนต์ได้เองเก่งมากเลย <laughs> แต่ถ้าเองหลอกผีมาสวดมนต์กับองค์มันไม่ต้องหลอกหรอกว่าเองสวดเมื่อไหร่มันก็มาสวดกับเองเมื่อนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเองไปไหนก็แผ่เมตตาไปสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนึกถึงข้าแผ่ไปปรับภพภูมิส่งวิญญาณ มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเองประมาณได้ที่ไหนท่านบอก สิ่งที่เองสร้างเองมีมีโอกาสได้สร้างเนี่ย ถึงเองสร้างเต็มแผ่นดินเนี่ย